แกงหอยก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนใส่ใบชะพลู พร้อมเสิร์ฟเช่นกันจ้า วันนี้จะทำแกงหอยกินนะจ๊ะ ใส่เครื่องแกงกับกะปิแล้วก็มาผัดให้ ละลายนะคะ ให้หอมๆค่ะ ผัดพริกแกงจนหอมแล้วเราก็มาเติมกะทิใส่เลยเป็น ในหม้อเลยนะคะ ก็ใส่น้ำนิดหน่อยค่ะ น้ำในกล่องกะทินะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็เอาหอยมาใส่เลยนะคะ เนื้อหอยค่ะ นี่ค่ะ เนื้อหอยที่แกะไว้แล้วนะคะ วันนี้แกงกับหอยแมงภู่นะคะ ใส่รสดี แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ กำลังเดือดแล้วเราก็เอาใบชะพลูที่เราหั่นใส่เลยค่ะ แกงคั่วหอย แมลงภู่กับใบชะพลู เสร็จแล้วนะคะ ทุกคน ร้อนร้อน พร้อมเสิร์ฟน่าทานมากเลยจ้า หอมๆนะคะ มาทานด้วยกันนะจ๊ะ หอมกะทิแล้วก็ เครื่องแกงใต้ค่ะ แล้วก็หอมใบชะพลูด้วยนะคะ